บนถนนที่ยาวไกล มองออกไป
กลับเข้าสู่เบรกที่สองครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับอยู่กันตรงนี้นะครับช่องเคเบิล Channel สามสิบเจ็ด
สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา
เอชดี เรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับหรือว่าจะเป็นวัฒนธรรม
ทำให้ฟ้า ดูสดใส ในวันนี้
เป็นการท่องเที่ยวนะครับมีข่าวสารก็ส่งกันมาตรงนี้นะครับ
ที่เธอเศร้า มีความเหงา ในหัวใจ
ถึงพี่เชาและทีมงานลูกหนังติดล้อสปอร์ต TV นะครับ
น้ำตา ที่เคยไหล
หน้าแฟนเพจนะครับลูกหนังติดล้อโลโก้สีดำๆนะครับส่วน
หัวใจ ต้องไป
ไอ ดี ไลน์ก็ ที วี สี่ศูนย์หกนะครับดูคลิปย้อนหลังทุกเวทีทุกสนามทุกกิจกรรมที่เราไปสัมภาษณ์มานะครับก็ไปที่หน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับในเบรกแรกนะครับไล่สัมภาษณ์มาหลายทีมนะครับมาดูคู่ชิงกันนิดหนึ่งครับในคู่ชิงชนะเลิศครับเป็นทีมร้านทองแม่วรรณาอยู่ในเสื้อสีเหลืองนะครับพบกับทีมน้องมะนาว นักเตะแต่ละคนก็ผ่านลีกภูมิภาค นะครับแบบยกชุดเลยนะครับตั้งแต่ระดับไทยลีกสามไทยลีกสี่รวมไปถึงอดีตลีกภูมิภาคอีกมากมายนะครับแฟนฟุตบอลวันนี้ก็เรียกว่าเข้ามาชมในคู่ชิงชนะเลิศมากมายนะครับ ชิงเงินรางวัลถึง สามหมื่น บาทนะครับเกมค่อนข้างจะสูสีนะครับทางด้านร้านทองแม่วรรณานี่จัดจ้านในเกมรุกมากกว่านะครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ก็ครองถ้วยตาพญาครับพร้อมเงินรางวัล สามหมื่น บาทนะครับในส่วนของน้องมะนาวนะครับรองแชมป์ก็รับถ้วยและเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็รายการนี้นะครับเป็นสีสันนะครับให้ประชาชนได้ติดตามแล้วก็เศรษฐกิจภายในอำเภอตาพระยาก็ดีด้วยนะครับ
ยินดีอีกครั้งครับผู้จัดการทีมที่นำทีมมา แล้ววันนี้ได้แชมป์ด้วยมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมากครับผมที่ นำทีมจากจังหวัดปราจีนบุรีครับได้มาแข่งขันในรายการครั้งนี้ครับของรายการวีเลิฟตาพระยารู้สึกภูมิใจครับที่อยากให้พี่น้องชาวอำเภอตาพระยาบ้านเราครับได้เห็นการพัฒนาของนักเตะฟุตบอลที่มืออาชีพเข้ามาแข่งขันในบ้านเรา เพื่อให้น้องๆพี่ๆทุกคนที่อยาก เล่นฟุตบอลเก่งๆหรือ
สวัสดีด้วยนะครับ
เอ่อมองคิดว่า เอาเป็นแบบอย่างที่ดีครับมาดูทีมจาก
เอาเอาบุญมาฝากทุกท่านเลยนะฮะ
ปราจีนบุรีหรือนักฟุตบอลที่ดีๆ
วันนี้
ในบ้านเราให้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 ชมครับผม
วันอะไร วันอาทิตย์ไหม
ตอนนี้นักเตะที่ได้แชมป์เนี่ยชุดนี้เนี่ยรวบรวมนักเตะมาจากไหนบ้างครับเนี่ย
อยู่ในวัดนับแต่วัน่ที่ไม่ได้นับวัน
เอ อมาจาก ทางผมก็เคยติดต่อจากผู้จัดการแมนครับผม
สวัสดีครับ
เอ่อนำทีม
เก้าคืนกับการไป
เอ่อได้ได้นำทีมเขามา
ปฏิบัติธรรมนะครับผม
ของทั้งทั้งชุดเขามาเลยครับผมจากปราจีนบุรีครับผม
ก็เนื่องจากอะไรไหมเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้บินเดินทางไปที่ไหนก็เลย
เขาเป็นเอ่อเหมือน
ก็เลยปฏิบัติธรรมกันดีกว่า
เดินสายเล่นอยู่แล้วครับผม
เสียเวลาทำงานแล้วไม่มีไม่มีเวลาทำ
ครับ
ปีหน้า ก็ก็เป็นแชมป์อยู่แล้วนะครับจะมาป้องกันแชมป์ยังไงบ้างครับเนี่ย
อาศัยช่วงเวลานี้สวัสดีตรงนี้ด้วยนะครับวงวีซีด้วย
เอ่อ ก็ก็หวังว่าถ้ามีรายการดีๆจัดแบบนี้อีกครับทางทางกับผมก็อยากเอาทีมชั้นนำ
ไม่รู้ดังดีไหม วันนี้ก็คร่าวๆนะยินดีกับแชมป์นะครับแล้วก็ยินดีกับ
จากปราจีนบุรีมาเล่นต่อครับผม รู้สึกภูมิใจกับทีมด้วยครับผม
ยินดีกับทุกท่านนะครับยินดี
คนเสื้อขาวนะครับเสี่ยอาร์ตนะครับผู้จัดการทีมของร้านทองแม่วรรณานะครับก็เข้าชิงชนะเลิศและก็ชนะคู่แข่งขันไปสองประตูต่อศูนย์เป็นเกมสนุกสนานครับฟุตบอลเจ็ดคนนะครับทำให้แฟนฟุตบอลในอำเภอตาพระยานะครับได้ดูเกมสนุกสนุกนะครับคาดการว่าปีหน้านะครับจะสนุกเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายจัดการแข่งขันก็ประกาศแล้วนะครับอาจจะเพิ่มเงินรางวัลและจะมีนักฟุตบอลดีๆดังๆนะครับทีมชั้นนำของเมืองไทยมาร่วมการแข่งขันฟุตบอลตาพระยาครับนะครับอำเภอตาพระยานะครับก็อยู่ เขตตะเข็บชายแดนเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามีกีฬาให้ประชาชนได้ชมอย่างสนุกเลยนะครับนอกเหนือจากตรงนี้แหละครับทีมงานของเราก็ยังสัมภาษณ์ทีมที่ตกรอบและก็ประสบความสำเร็จครับ
อ๋อจัดเป็นระบบมากเลยครับ แล้วก็มีความครบถ้วนทั้งกรรมการแล้วก็กองเชียร์ครับผมว่าเป็นรายการที่สนุกมากเลยครับ ในส่วนของปีหน้านะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะจัดทำให้มีรายการที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ รองรับนักเตะแล้วก็กองเชียร์ได้มากขึ้นนะครับ ที่ได้แชมป์เพราะว่าทุกคนร่วมแรงกันเล่นครับผมแล้วก็มีการประสานงานที่ดีครับเลยทำให้เราได้แชมป์เป็นวันนี้ฮะ อ๋อก็ตาพระยาสู้ๆครับ เรา รักรักกันเหมือนเดิมครับ แล้วก็ขอบคุณทีมผู้จัดครับ ทีมกองเชียร์ทุกท่านครับ แล้วก็ ทีมที่ร่วมแข่งขันทุกทีมครับผมที่เราร่วมแรงร่วมใจกันเล่นกีฬาในวันนี้ครับผม
สวัสดีครับยินดีด้วยกับนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้ครับขอทราบชื่อหนะครับ
ผมนายจิรพงศ์บุญอิ่มครับ จากสโมสรปราจีนซิตี้ครับ
มีความรู้สึกไงครับกับแมตช์วันนี้
อ๋อวันนี้ทีมงานเราจะละล้าแล้วตัวเจ็บเยอะครับ อันนี้ก็คือประคอง เกือบแย่เหมือนกันครับ วันนี้มันสามนัดครับ สมมุติว่า มีสักหน่อยหนึ่งเราก็แย่เหมือนกันครับ เวลา
ทัวร์นาเมนต์นี้เตรียมทีมกันนานไหมครับหรือเพิ่งรวมตัวกันครับ
อันนี้ รวมรวมตัวมากันครับแบบว่าผสมกันมาครับ การซ้อมก็ยังไม่ถึงครับ ก็นัดหน้าก็เอ้ยทัวร์นาเมนต์หน้าก็อาจจะ ปีหน้าอาจจะมาสู้ใหม่ครับแบบเตรียมทีมดีกว่านี้ครับ
ครับผมเอาความรู้สึกวันนี้ความรู้สึกวันนี้ที่ได้แชมป์ด้วยแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมด้วยเนี่ยเป็นไงบ้าง
ครับ วันนี้ก็ดีใจครับ น้องๆช่วยกันวิ่งดีครับ
จัดทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือจัดงานได้ค่อนข้างดีครับ
S one
ทางรายการวีเลิฟตาพระยา
หนึ่งสองสาม
จัดออกมา
S
ไม่มีทะไม่มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดครับทางนักเตะฟุตบอลนักฟุตบอลทางกรรมการก็
เลเล
ใส่ซื่อบริสุทธิ์ทุกคนครับคือ
ขอเทสเสียงสักชั่วโมงกันนะฮะ
ดำเนินงานด้วยดี ลุล่วงได้ดีตลอดมาครับผม
เกือบได้ละเกือบได้ละ
การเชิญทีมมาร่วมครั้งนี้รวมทั้งหมดกี่กี่ทีมฮะมีอาวุโสแล้วก็ประชาชนเนี่ยมีทั้งหมดกี่ทีมครับเนี่ย
มีทั้งหมด ยี่สิบแปด ทีมครับผมทางแบ่งเป็นประชาชน ยี่สิบสี่ ทีมครับแล้วก็อาวุโสแปดเอ่อสี่ทีมครับผม
เอาความรู้สึกท้ายนี้เอาความรู้สึกการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะมีผู้ร่วมงานประสานงานยังไงบ้างครับเอ่ยเอ่ยนามได้ครับ
อ๋อทางทางผมก็ขอขอบคุณทาง เอ่อทางเทศบาลตำบลตาพระยานะครับเอื้อเฟื้อแล้วก็เอ้ย เอื้อเฟื้อทางรถเอ่อเอ่อรถน้ำมาเอื้ออำนวยให้ครับแล้วก็ขอขอบคุณทางโรงเรียนอนุบาลตาพระยาครับเอื้อเฟื้อสถานที่ จัดการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ครับแล้วก็รองแบงค์ครับ เอ่อนายศิกลินแสนสุดทวีนะครับรองแบงค์เราก็ เป็นฝ่ายดำเนินงานร่วมร่วมกันกับทางทางกระผมครับผมเอ่อแล้วก็มีทางหน่วยหน่วยอิมอิมอุ่นสปอร์ตนะครับสทท็อปเอ่อสทปิงครับเป็นเป็นฝ่ายร่วมมือร่วมใจกันในการ เอ่อจัดงานในครั้งนี้ขึ้นมาครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับมีความยินดีครับ
วันนี้ได้จบโปรแกรมทุกโปรแกรมนะครับทั้งทุกอย่างเลยนะครับทั้งมอบถ้วยรางวัลทั้งมอบอุปกรณ์ให้กับทางโรงเรียนนะครับถ้าปีหน้านะครับ น่าจะใหญ่กว่านี้ปีนี้ถ้าได้เสียงตอบรับมาดีนะครับพอเราต้องดูเฟสวันสองวันก่อนว่าเขาจะตอบรับเรายังไง แต่ตอนนี้ผมก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับกับผู้ ร่วมเดินทางมาจนถึงสุดทางของเรานะครับทั้งคณะกรรมการนะครับทุก คนนะครับน้องแบงค์ครับ เสี่ยอาร์มครับน้องท็อปนะครับ ผู้ มีจิต การกุศลนะครับเพราะมันเกิดการกุศลเราก็มอบให้แล้วก็ทางสทปิงครับนี่น้องชายครับมาครับมาครับมาครับ ขอบคุณทางผอ.โรงเรียนอนุบาลตาพระยาครับขอบคุณนายกเทศบาลตำบลตาพระยานะครับขอบคุณท่านนายอำเภอขอบคุณอสมขอบคุณทุกทีมครับ มีคำเดียวว่า ขอบคุณครับมันซาบซึ้งใจนะครับการแข่งขันนะครับถ้า เราไม่ช่วยกันครับมันออกมาไม่ได้ เราช่วยกันทุกคนไม่ใช่แค่กลุ่มผมคนเดียวกลุ่มพวกพี่พี่ชายแล้วแล้วทางพี่เชาขอบคุณพี่เชาด้วยขอบคุณพี่ชารัตที่มาร่วมด้วยแปดกุมภามีนานี่น่าจะเป็นอาวุโสอ่าอาวุโสเปิดโอเพ่นเพราะตอนนี้เสียโยเขาขอสองทีมแล้วเน้น วี ไอ พี ประกาศออกไปนะครับรับจำนวนสิบสองทีมเปิดโอเพ่นฟุตบอลแปดคนสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบเจอกันได้รางวัล หมื่นห้าพัน อ่ารางวัล หมื่นห้าพัน นะครับอย่างต่ำนะครับตอนนี้ที่คุยกับทีมงาน แต่ถ้าเราจะออกมาดีคืองานจบสวยเนี่ยเราเราให้การตอบรับของของสังคมในตรงเนี้ยผมว่าโอเค ชาวบ้านได้ขายของนะครับผมว่าโอเค รีสอร์ทเต็ม ตอนนี้รีสอร์ทเต็มหมดเจ้าพระยาผมว่าโอ้โหมันคึกคืนแต่ถ้าเงินรางวัลห้าหมื่นปีหน้านะแบงค์นะ ผมว่านี่น่าจะเตรียมรถบัสมา
ก็งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ สำหรับการจัดบอล We Love ตาพระยาครับครั้งที่หนึ่ง ผมก็ขอขอบคุณ ทุกๆทีมครับที่ส่งร่วมเข้ามาแล้วก็ ขอบคุณทีมงาน วี ไอ พี ตาพระยานะครับขอบคุณพี่เชาชวลิตย่อมดอนนะครับไม่ขอบคุณไม่ได้เลยก็คือท่านนายกเทเทศมนตรีตำบลตาพระยาท่านสมบัติพูลมงคลแล้วก็ผอ.โรงเรียนอนุบาลตาพระยาที่อนุเคราะห์สถานที่ให้เราจัดดำเนินงานนะครับท่านผอ.อะไรนะ สินทรดำเพ็งนะครับก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับทั้ง ขอเรียกเป็นน้องแล้วกันครับแล้วก็พี่ขอบคุณพี่หนุ่ยขอบคุณเสียอาร์มน้องน้องอาร์มน้องท็อปน้องปิงครับที่ได้ร่วมกันให้งานมันดำเนินการสำเร็จนะครับแล้วก็เราก็ได้ทำการกุศลไปในตัวมอบสิ่งของให้โรงเรียนนะครับ ต่อต่อไปก็ปีหน้า ก็พบกัน น่าจะเป็นอาวุโสโอเพ่นนั่นแหละครับอย่างที่ พี่หนุ่ยเขาบอกนะครับก็อยากให้พวก ชาวบ้านเราได้ดูบอลดีๆว่าเขาเล่นมีเทคนิคการเล่นยังไงเราจะได้เด็กบ้านเราจะได้พัฒนาครับ
ชุดหลังสุดก็เป็นฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับก็ยืนยันแล้วนะครับว่าปีหน้าระเบิดแข้งยิ่งใหญ่แน่นอนครับสำหรับฟุตบอลตาพระยาครับนะครับก็ติดตามนะครับและทีมที่จะร่วมการแข่งขันก็ติดต่อแต่เนิ่นๆนะครับในวันนั้นนะครับมีศิลปินเพลงเพื่อชีวิตนะครับนั่นก็คือพีทองพูนนะครับมาขับกล่อมในช่วงปิดการแข่งขันด้วยนะครับและวันนี้พี่เชาล่ำลานะครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
นี่ขอบคุณครับอ๋อได้แชมป์ใช่ไหมวันนี้ได้ได้แชมป์ยินดีด้วยนะดีด้วย วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป สุขสดใส ไม่เคยเดินตาม วันเวลาหมุนเปลี่ยนมองยาม ตามทำทมแต่ความทุกข์ทน ในเวลาเหงาเปลี่ยวก็มน เอาความฝันของฉันต่อเติม บางเวลาได้มาช่วยเสริม สารเป็นความสดใส ไม่มากมายแค่มี
กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนัง คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ